สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปูง่วงนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวซันมูนนะครับ นี่ซันของผม ก็จะเป็นซันที่พลังก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านนะครับ อาจจะเป็นซันที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะค่อนข้างบางนะครับ เลือดก็มีประมาณนี้ แล้วก็ดิส skill ผมใส่ประมาณนี้ครับ โดยดิสที่อยากให้มีเนี่ยก็จะเป็นดิสนี้นะครับจิตวิญญาณการต่อสู้กับดิสรวบรวมนะครับ แล้วก็เรามารู้จักกับ skill ของซันกันนะครับ โดย skill อันนี้นะครับ Prism Armor นะครับ เมื่อเนครอสม่าสุริยุปราคาและเนครอสม่าจันทรุปราคาก็คือซันกับมูนเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองสายเลยนะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลลดชนะธาตุเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยทั้งสองอันเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ นี่เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือพอรวมกันเนี่ยเข้าต่อสู้เนี่ยมันก็จะเป็นคูณสองครับ ก็คือจะ buff ให้กับอ่าซันของผมนะครับ ทั้งซันมูนเราเนี่ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวท้ายการอันนี้ผมจะขึ้นสรุปให้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง อันต่อไปเนี่ยจะเป็น Photon Geyser นะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะข้ามและลบล้างก็คือทะลุโล่นะครับ โดยสร้างความเสียหายธาตุ Attack นะครับ โดยถ้าเป้าหมายเนี่ยเคยถูก skill Photon Geyser อันนี้นะครับไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหม ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่ออ่า skill นี้เนี่ย เมื่อปล่อย skill นี้ไปใช่ไหมครับ แล้วอ่ามูนเราเนี่ยปล่อย skill นี้อีกรอบนึงก็คือ skill เนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลยครับ ก็จะทำให้ล็อก ulti ของเป้าหมายนะครับ คือโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถใช้ ulti ได้ นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แต่ว่าเราสามารถแก้ด้วยการกด Z ของโปเกมอนที่มี Master หรือ Resonance นะครับ อันต่อไปเนี่ยจะเป็น skill Mirror Laser นะครับ skill นี้เนี่ยเป็นธาตุเหล็ก ก็ก็จะโจมตีทะลุโล่นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเนี่ยให้กับศัตรูที่ถูกกำหนด โดยการถูกกำหนดเนี่ยจะเกิดจาก skill Photon Geyser อันนี้นะครับ เป็น skill ไร้ธาตุหมู่พลังโจมตีจะเขียนแค่ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยแรงมากๆถ้าใช้ สองครั้ง แล้วก็เพิ่ม skill นี้เนี่ยโจมตีโดนแน่นอนครับ นี่ของมูนเนี่ยก็จะเป็นธาตุความมืดเหมือนกันเป๊ะเลยครับเอ่อสกิลพลังอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยแค่เป็นคนละสายกัน แล้วก็คนละธาตุ skill ต่อไปเนี่ยเป็น skill ไร้ธาตุนะครับไฟโคคัสนะครับ skill นี้เนี่ยทะลุโล่จิตวิญญาณนะครับ ก็คือโล่อันหนึ่งที่มันกั้น damage ได้ แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแรงขึ้น สองจุดห้า เท่า skill นี้โจมตีโปเกมอนที่บินดำน้ำเจาะดินหรือ Shadow Force ได้นะครับ เรียกว่าตีโดนแน่นอน ของมูนเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เรียกได้ว่าแค่เป็นคนละธาตุกัน อันต่อไป Searing Sunless Smash นะครับ เป็น skill ธาตุเหล็กนะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะเป็น อ่า skill ulti นะครับ โอกาสคริค่อนข้างสูงตีโดนแน่นอนนะครับ แบบ โดนแน่นอนแล้วก็พวกตัวที่ดำน้ำมุดดินบินอยู่หรือ Shadow Force เนี่ยยังไงก็โดนครับ แล้วก็ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์จาก skill นี้เนี่ยก็จะ อ่าเพิ่มความเสียหายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ข้อมูลก็เหมือนกันเลยครับ นั่นแหละเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับคลิปนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นการอัดซ่อมนะครับ ผมลืมพูดถึงคุณสมบัติไป โดยคุณสมบัตินะครับ อันแรกเนี่ยของซันนะครับ แผงขนพระอาทิตย์ดาวตกนะครับ ก็จะเป็นสีทองระดับ เอส เอส นะครับ โดยเมื่อซันกับมูนเราเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะรัด turn มานะครับ แล้วพอรัด turn มาเนี่ย ก็จะได้โจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้งนะครับ แต่ skill นี้เนี่ยขึ้นเขียนว่า cooldown สอง turn ก็จริงนะครับ แต่พอมันเริ่มทำงานปั๊บ มันก็จะ รัดมาเลยครับ ก็คือจริงๆก็ cooldown ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกไอ้ตรงนี้ กับอีกอันนึง เมื่อ โปเกมอน อ่าซันกับมูนเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มผลทนทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้านคีนะครับ แล้วก็สะท้อนผลเสียเปรียบ ผลเสียเปรียบก็จะเป็นผลที่ติดสถานะควบคุม แล้วก็อะไรก็ตามที่ลด stat เราเนี่ย ยังไงก็คือเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ผลแช่แข็งเรามาใช่ไหมครับ หรือผลชา หรือผลมึนอะไรพวกนั้นก็จะสะท้อนไปให้ฝ่ายตรงข้าม คือตัวเราเนี่ยไม่ติดแน่ๆ แน่นอนครับ แล้วก็สะท้อนไปให้ฝ่ายตรงข้ามด้วย ก็คือไม่ติดไม่พอแล้วก็สะท้อนไปให้ฝ่ายตรงข้าม อืม แล้วก็อันนี้เมื่อซันกับมูนเราเนี่ย เออเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับผลลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อต่ำกว่าครึ่งเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง ก็จะโดนความเสียหายเบาลงอีกครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น โปเกมอนฝ่ายศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเพิ่ม Attack Special Attack ได้นะครับ ก็รวมๆเนี่ยซัมมูนเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษจากอ่า skill อันนี้เลย ที่เป็นจุดเด่นของการรับ turn ขึ้นมาสวน แล้วก็มีความถึกมากๆจากการที่มี อ่าผลต้าน damage เดี๋ยวนะผลต้าน damage มันอยู่ตรงไหนนะ ผลต้าน damage ตรงนี้ ไม่ใช่เสียอันนี้ไม่ใช่ผลต้าน damage อันนี้ก็พอเลือดน้อยเนี่ยก็จะมีผลต้าน damage แล้วก็ลดความเสียหายต่างๆ ก็คือซัมมูนเนี่ยเอาจริงๆเป็นตัวที่ถึกมากๆครับ แล้วก็จาก passive อีกก็เรียกได้ว่าถึกมาก จริงๆเมื่อก่อนก็คือเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ แต่ว่าด้วยความตัวที่มาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็โกงๆค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็จะเป็นการอัดซ่อมก็จบแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลยครับ โดยประดับที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำเป็นเซตโฮโอทั้งคู่นะครับ นี่ ผมก็ใส่เป็นเซตโฮโอไว้นะครับ โดยตัวตรงกลางตรงนี้เนี่ย เล่นคือจริงๆเป็นตัวที่ควรเล่นคู่กันนะครับสองตัวนี้ แต่ว่าผมเนี่ยแนะนำว่า ตัวตรงกลางตัวที่สามเนี่ยใส่ได้ค่อนข้างหลายแบบเลยครับ จะใส่โฮโอไปด้วยก็ได้ ใส่โซโลอาร์ก็ดีครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นไคโอกาก็ได้ครับ เอาไว้สู้กับแบ็กไวท์ไคโอกามาร์ หรือจะมีคนใส่เป็นทาปุเลเล่ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะไอดีนี้มีทาปุเลเล่ไหม อ่านี่ แต่ว่าต้องเป็นร่างม้านะครับ คือพวกตัว buff ท่าเนี่ย โซโลอาร์ก็ดีครับ แก้พวกโฮโอได้ แล้วก็กันการตีเบิ้ลได้ดี แล้วก็พอซันเราเนี่ยออก skill ปั๊บโซโลอาร์คเราก็จะรับ turn มา ออก skill ด้วยครับ แต่ว่ามัน buff ธาตุให้โซโลอาร์คเอ้ยให้ซันกับมูนเราไม่ได้นะ เพราะเป็น buff ธาตุมืด โดยที่ทีมที่ผมเล่นประจำเนี่ยจะเป็นทีมแบบนี้ครับ นี่ นี่เลย โดยดาวปรารถนานะครับ โดยดาวปรารถนาเนี่ยที่ผมแนะนำให้หามาใช้ก็จะเป็นดาวมิลาดก็คือ ของ อ่าของมิลาดนะครับ ที่ลดความเสียหายชนะธาตุถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยซันเนี่ยค่อนข้าง อ่าบางไหมก็ เจอร่างแดงก็เรียกได้ว่าบางอยู่ครับ แต่ว่ามันแพ้ทันเดอร์นั่นแหละ คือจริงๆจะว่าไงเดีย ซันมันเป็นตัวที่ค่อนข้างซันกับมูนเนี่ยค่อนข้างแพ้แท้งนะครับ แต่เป็นแบบสายรอสวน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสายเล่นรอสวนหรือสายยืนแท้งเนี่ยเล่นค่อนข้างลำบากครับ ตั้งแต่มีพวกบล็อกดาวอัปเดตเข้ามาเยอะแยะ ผมใช้เป็นอันนี้ลดชนะธาตุ อ่าเพิ่มความเสียหายชนะธาตุยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันต่อไปอ่า speed ต่อสู้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Attack เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเป็น อ่าดาวของใต้ดิน แต่ว่าจริงๆ สาม อันนี้เนี่ยผมว่าเปลี่ยนได้ครับ ถ้าให้ดีเนี่ยหาดาวซีการ์ดแฟร์มาใส่นะครับ แล้วก็อันนี้จะใส่เป็นดาวยูโนวาก็ได้ แล้วอันนี้เนี่ยก็ adapt ตามที่มีเลยครับ จริงๆ เรื่องดาวเนี่ยอยากให้ปรับตามที่มีนะครับ ไม่ต้องเล่นเหมือนผมเป๊ะก็ได้ เพราะไอดีนี้เนี่ยดาวยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ ก็อ่าผมลืมให้ดู skill ยีน นี่ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรานะครับ มีตรงไหนอีกไหมเอ่ยที่ยังไม่ให้ดูที ก็จะมีประมาณนี้ครับ อืม คลิปรีวิวก็อาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับอ้อใช่ อันนี้ผมแนะนำให้อัด อ่าอันแรกไว้นะครับ มันได้ผลลด ลด damage เดี๋ยวนะ ผมอัดอันไหนได้อีกไหมเอ่ย อัด def ไปก่อนก็ได้ อื อืม มีตรงไหนอีกไหม อืม ผมลองไปตีกับคนในเซิร์ฟดูดีกว่าครับ คลิปรีวิวนี้ก็อาจจะไวนิดนึงนะครับ เพราะผมคิดว่าตัวเองคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างพูดไวเลย อืม สู้กับคุณเอ็นแล้วกันครับ อาจจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเป็นเปลี่ยนจากโซโลโซโลอาร์เป็นโฮโอแดงเนี่ยผมว่าน่าจะไหวสบาย โอ้ ตายแล้ว ไม่ได้ออก skill เลยอุ้ย กด auto อ้าว เราได้เบิ้ลอีกทีหนึ่ง โอ้ ไม่ตายอีก อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เราน่าจะแพ้แค่ตานี้ ปุ๊บ เอ่อ โล ไอ้ buff เซโทโอ แตก ต้อง ผมต้องสวนเขาทีหนึ่งให้ตาย ไม่ตาย โอเคแล้ว อุ๊ย อืม อืม น่าจะแพ้ครับ อุ๊ย อ่า เรามีโอกาสชนะอยู่นะเนี่ยอย่างนี้ โอ้ เหลือนิดนึงเองอ่ะ ให้หน่อยก็ไม่ได้ ขอไปปรับทีมแก้ในการเจอกับคุณเอ็นนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับ คือตรงกลาง ตัวตรงกลางเนี่ยเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยครับ จัดตามทีมที่เจอก็ดีครับ อ้าว คุณเอ็นอยู่นี่ คลิปนี้ก็จะค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ ผมอัดตอนดึกแล้ว อืม โอ้ โอ้ เขาเบิ้ลสองรอบเหรอ โอ้โห ดาวตีเบิ้ล พี่ชายใจเย็น อืม อ่า ผมยังมี เบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด buff โอเค ปั๊บ อุ๊ย buff โฮเซตโฮโอแตกเลยเหรอ อืม รอบนี้สบาย ulti ไปก็น่าจะตายแล้วครับ ปุ๊บ โอเค อืม แค่นี้ก็น่าจะสบายแล้วครับ ขอกด skill ไร้ธาตุรัวๆเลยครับ เพราะ skill ไร้ธาตุเนี่ยจริงๆ damage แรงกว่า ulti อีกนะครับ แบบถ้าถ้าไม่แบบถ้า ulti มันแพ้ธาตุเนี่ย มัน skill ไร้ธาตุเนี่ยจะ damage แรงมากๆ เนี่ยครับ เห็นไหม คือซันเนี่ย เอ่อ ตีแท้งไม่ค่อยตายครับ แบบเจอตัวถึกแบบซีการ์ดแฟร์หรือตัวถึกๆมากๆเนี่ยก็ตีไม่ค่อยตาย แต่ยกเว้นเดนซี่นะครับ เพราะซันเนี่ยชนะธาตุเดนซี่คูณสี่เลย คือโอกาสนี้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ใช้ skill นี้บ้างดีกว่า ปุ๊บ โอ้ อ่า รอบอมตะเขาตายเขาเสียไปรอบหนึ่ง อุ๊ย อืม กด skill ไร้ธาตุปุ๊บ เหมือนเราจะได้เบิ้ลอีกทีหนึ่งไร้ธาตุอีกรอบหนึ่ง อ่าไร้ธาตุอีกรอบหนึ่งคิดอะไรไม่ออกกดไร้ธาตุครับเล่นซัน อืม ปุ๊บ โอเค ตาย เรียบร้อย ก็ลองปรับได้ตับปรับทีมตามอะไรก็ได้ที่ชอบครับ ผมตีใครได้อีกบ้าง คุณอาโรมาไม่แน่ใจจะไหวไหมนะครับ คุณอาโรมาเนี่ย โอเค อย่างนี้ ulti ตายไหมนะ ไม่ลองไม่รู้ ปุ๊บ โอ้ อุ๊ย แต่ได้ตีอีกรอบนึง ผมว่าผม skill เขาไม่ตาย โอเค ตาย <laughs> อะไรเนี่ย ไม่เป็นตามที่พูดเลย เอ่อ กดบริเวณ ตา น้ำตก ปุ๊บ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 อุ๊ย โอ้ เกือบตาย เอ่อ ผมจะกด Z มาเลยครับ เพื่อเรียกโอโหเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็กด buff อมตะ อ้าว ทำไมโอเขาไม่มา เมื่อกี้ผมกด Z ไปแล้วนะ ช่างมันละกัน ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห โอ้โห น่าจะแพ้แล้วครับ อืม โอโอผมไม่มี damage แล้วก็แบ็คเขา ulti ทีเดียวทีมผมตายหมดเลย เป็นแบ็คที่ damage แรงมากๆเลยครับ ก็ยังสู้คุณอโรมาไม่ไหว คุณไวส์บลูสี่สิบเจ็ดไม่รู้จะไหวไหม เอ๊ะลองคุณมิตรนายก่อนดีกว่า คุณมิตรนายเนี่ยเป็นคนที่อ่าพลังค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าพี่เขาค่อนข้าง อ่า enjoy กับการเล่นมากแบบก็เลยไม่ค่อยได้อัดแบบ ตัวเดียวโดดๆเท่าไหร่ ปึ๊บ อืม อุ้ย ปึ๊บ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  อืม อ่า กด skill อีปึ๊บ แล้วก็ buff อมตะไป อืม อืม ลอง ulti ดูเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น โอ้ไม่เข้าเลย กดบริเวณไปด้วย อ๋อ กดอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ไปแล้วกัน คิดอะไรไม่ออก ปุ๊บ เอ่อ ลอง ulti ใส่โคป้าดูครับ เผื่อตาย ครั้งหนึ่ง อุ้ย จริงๆ ถ้าไม่ใช่เดนซี่อ่ะ คุณเอ็นหรือว่าคุณเย่เย่เนี่ย ผมก็น่าจะสู้ได้นะเนี่ย อืม โอเค ตายเลย ปึ๊บ โอเค สบายสบายอย่างนี้ อุ้ย damage แรงมาก ไปคัดปึ๊บ โอ้ ไม่ตายอีก ตายเหอะ โอเค โอเค เราสู้กับคุณมิถุนาไปได้แล้วนะครับ คนต่อไป Vice Brew ไม่รู้จะไหวไหมแฮะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แบ็คไวท์เขาค่อนข้างแรงมากเลย แต่ซัมผม damage เหมือนขาดอะ อู้ ทันเดอร์ กดยอมเลย โอเค ก็จะเป็นการรีวิวซันแบบรวดเร็วภายใน สิบห้า นาที ไม่รู้คุณดูคิดว่าเร็วไหมนะครับ แต่ผมว่าก็เป็นเอเวอเรสต์ปกติของการรีวิวตัวละครตัวหนึ่งแล้วกันครับ ก็หวังว่าจะดูคลิปนี้กันมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้น่าเบื่อเท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อาจจะไวไปนิดนึง ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ